โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสารอวดทยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกฟ้า
ก็เหมือนปีนึงเขาจะได้ออกมาโชว์สักทีสองทีอะครับทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้จักโทนว่าคืออะไร
วัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้จักโทนเลยนะครับยังไม่รู้จักโทน
เครื่องดนตรีไทยตัวนี้ไปแจงก็ใครก็ได้เขาใครก็ได้
สวัสดีครับ ภาพชีวิตในวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโทน เครื่องดนตรีประจำถิ่นของชาวโคราช โทน เป็นเครื่องกำกับจังหวะที่ใช้ในงานรื่นเริง โดยเฉพาะร่วมกับเพลงโคราช มีเพลงโคราชก็ต้องมีโทน โทนที่ภาพชีวิตนำเสนอในวันนี้นั้น มีความพิเศษอย่างที่เรียกว่า โทนโคราช เพราะร่างโทนถูกปั้นขึ้นด้วยดินเผาด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา และนี่คือ สมัย รอดกลาง ช่างปั้นโทนคนสุดท้ายในโคราช ที่ยังมีลมหายใจ
คือมันมาก็เพลงโคราช โทนเนี่ยสมัยไหนที่เรายังไม่เกิดมาปู่ย่าตายายทำมา ทำกันมาแบบไม่มากทำทีละ10 20 ลูกก็แบ่งหมู่บ้านละ 4-5 ลูก พอถึงเวลาก็มาตี ร่วมกันช่วงเดือน 5
ลักษณะภายนอกนี่ก็คือโทนกับพวกกลองทั่วไปนี่คือมันต่าง
รูปร่างมันจะเพี้ยนกันโทนเนี่ยจะสั่นกว่าเขาได้เสียงเนี่ยมาอยู่ที่ปลีมานี่มาอยู่ที่ปลีตรงนี้
ปีคือตรงส่วนไหนครับผม
ปลีมันจากนี่ไปนี่นี่เขาเรียกปลีคล้ายๆปลีกล้วย
จากตรง นี้ไปจนถึงตรงนี้นะครับ
นี่ตรงนี้ ให้ได้เท่าเขาตัวนี้มาดิ
อ๋อจากตรงนี้
เท่าเขาบ่อตัวนี้
อ๋อหม้อตรงนี้ก็คือต้องให้มีขนาดเท่ากับตรงนี้
ขนาดเพราะมันมีส่วน
ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าปีมาตรงนี้
อันนี้เขาเรียกว่าปีเขาเรียกว่าปีกล้วยอ่ะ
อ๋อ
หนัก9สูง23 นิ้ว แล้วก็สูงได้23 นิ้ว ตูดเท่าไร ตรงนี้เท่าไร ปากเอวเนี่ยเท่าไรเราต้องมีตัวบังคับไปหมดเป๊ะ ให้ปีตัวนี้ใหญ่ขึ้นมา แล้วความทุ่มมันจะออกมันจะไอ้ตุกแหลมมันจะค่อยหาย
อืม
มันจะเสียงทุ่มออกมาเลยทีนี้ คราวนี้เรามาต่อนิดนึง เป็นหาง ถ้าตีกดๆเลย เนี่ยมันเป็นไง
โทนโคราช มีลักษณะพิเศษที่ต่างจากโทนของถิ่นอื่น ตรงที่ร่างโทนนั้นทำขึ้นจากดินเผาด่านเกวียน จึงทำให้มีเสียงทุ้ม แม้กระทั่งวิธีการตีก็มีเอกลักษณ์
คำว่าโทนนี่ก็คือเสียงเสียงสูงเสียงต่ำโทนนี่เขาจะใช้บรรเลงเวลา งานสงกรานต์ บ้านไหนมีลูกสาวจะต้องมีโทนแหละหนึ่งลูก มีลูกสาวสองคนต้องมีโทนสองลูกเพราะว่าลูกสาวนี่จะต้องนั่งตีโทนที่บันไดหน้าบ้านหรือชานบ้านเพื่อเชิญชวนหนุ่มเข้าไป จีบหรือไปอะไรก็แล้วแต่นั่นคืออดีตของคนโคราช
คือเราจะว่าที่ ต่อแล้วเราก็จะต่อพอ
เป็นแท่งแล้วก็มาทำอย่างนี้ น้าหมายครับการทำโทนนี่ก็คือ ขั้นตอนไหนสำคัญที่สุดครับ
แล้วต่อเลย ทำโมไปยากแล้วต่อ
ตอนต่อกัน
แล้ว
ไม่ถูก <laughs> เอาตีให้ มันต้องถึงตะโทนโทนอ่ะ ไม่ถูก
มันแตกต่างจากการตีกลองทั่วไปยังไงครับ
ก็ มันก็แตกต่างอยู่สมัยใหม่เนี่ยเขาตีไม่เป็น มันล็อกต๊อกแต๊ก
คืออย่างพวกตีกลองยาวอะไรอย่างนี้มันต่างจากตีโทนยังไงครับ
จ้า ต่างกันตีโทนกับตีแบบชั้นตีนี่แหละ กองยาวเขาก็ตีกันอย่างหนึ่ง
อย่างที่ใช้ตีนี่ก็คือว่า มันเป็นยังไงครับหมายถึงว่า
มันเป็นตีแบบโบราณน่ะสมัยโบราณตีโทนโบราณรำวงสมัยโบราณ
ก็คือเป็นการตีโทนเพื่อจะรำโทนนี้นะครับ
จ้า
ปะโทนปะโทนปะโทนโทนมันมี8พยางค์พยางค์มันเป็น8พยางค์อะ ปกติห้องเสียงนึงถ้าเราเล่นกีตาร์มันก็จะเป็นแค่4พยางค์ในหนึ่งห้องเสียง
อย่างนี้ถือว่ามันเป็นไงมันแปลกหรือมันยังไงครับ
มันก็ไม่แปลกมันเป็นวัฒนธรรมในการตี แต่แบบคุณยายตีก็คือมันขึ้นอยู่ที่ถิ่นที่เอาดินมาทำก็อาจจะเป็นคือสถานที่นั้นมี material คือมีวัตถุดิบที่เป็นดินก็เอาดินมาทำเป็นดินเผาเสียงก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเหมือนที่อ่างทองเอาไม้กลึงก็เป็นโทนเหมือนกัน
จับให้มันตรงกัน ถ้ามันไม่ตรงกันแล้วเวลาดึงมันจะไม่สวย
อ๋อตอนแรกเราก็ขึงเป็นมุมๆไปก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ ตัวนี้ขึ้นจริงๆ ตัวนี้ ก็จับเชือกดึง
เคล็ดลับของการขึงโทนอยู่ตรงไหนครับ อยู่ที่อะไรครับ
ก็อยู่ที่จับให้มันตรงกันนี่แหละจะจับดึงตรงนี้ให้มันตรงกัน
ขึงเรียกจากเขาขึงลูกเรียกอ่ะ250ถ้านาใหญ่ไปอีกนิดนึง ก็300ขึงอย่างเดียว
อ๋อก็คือ ราคาทุกวันนี้ก็คือลูกกี่บาทครับโทน
ที่ขายมา 2,700 ก็ 3,000
ควรจะใช้หนังอะไรครับในการขึงทำโทน
มันใช้ได้ตั้ง 3-4 หนังอ่ะ คือหนังเฮีย หนังละกวด
ครับ
อันนี้แพง ลง 3,000 กว่า เพราะค่าหนังนึงก็500-600งูเนี่ยมันหายาก ก็เลยมาดัดแปลงเอา หนังงัว คราวนี้หนังงัวก็หนังโทนเสียงก็จะเพี้ยนกัน เสียงจะพิษกัน
ถ้าขึงสมัยโบราณแท้ๆนี่เขาจะ ใช้ได้ ใช้ได้หมูนี่ขึงมันจะเคร่งมันจะทนกว่ากันนี่ใช้หมูนี้เนี่ยมันไม่ทนมันยืด
อ๋อไนลอนนะครับ
จ้ะมันยืด แล้วเราตีไปตีมาก็อันนี้มันก็ ยืดหยุ่น
ไนลอนนี่ก็คือยังไม่ใช่แบบดั้งเดิม
จ้าไม่ดังเดิม
เห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขามีใช้หวายใช้อะไรก็ได้ไหมครับ
จ้าหวายจะทนที่สุดมันจะดังที่สุดมันจะไม่หย่อนเลย ใช้หวายใช้ได้
อืม จะทนกว่าไนลอนนะ
จ้าทนกลัว
อ๋อถ้าขอบตรงนี้นะครับ
จ้าขอบ
ส่วนไหนส่วนหนึ่งได้
ส่วนไหนส่วนหนึ่งจะเสียลงไปแล้วมันจะไม่
แตกหรือบิน
ดัง หรือว่าบินหรือว่าร้าวนี่ก็มันจะ ใช้
เสียงจะเพี้ยน
มันจะเพี้ยนเสียงมันจะไม่
เสียงจะเพี้ยนเลย
ทุกส่วนนี่ก็มีผลให้เกิดเสียงหมดเลย
จ้าเกิดเสียงหมด
คือมันจะบิ่นจะล้าวก็ไม่ได้เลย
จ้ามันจะเสียงมันจะเพี้ยน
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการคงทน ไอ้ไม้มันจกได้ ใช่ไหมล่ะใส่ศอกใส่เข่าได้ แต่โทษเลยมันใส่ไม่ได้ จะเปราะบางกว่า การรักษา คือ ก็มีอย่างเดียวคือ ในห้องกันอะไรเข้าไม่ได้แมงเสียบแมงสาบก็เข้าไม่ได้หนู นั่นคือการรักษา
ผมไปที่จังหวัดพัทลุงเขาตีกลองทั้งเมือง ไปร้อยเอ็ดเขาตีกลองทั้งเมือง ไปที่ลำปางเขาตีกลองทั้งเมือง ไปเห็นแล้วมันสะท้อนถึงกลับมาบ้านเรานะครับ อยากจะทำโทนต้องเป็นโทนโคราช ศิลปะของโคราช และผมจะจดทะเบียนด้วยเป็นโทนของโคราชด้วย
คือพา
ผม
แม่บ้านก็ลูกทีมมา
เขาให้น้ำหมายมาทำอะไรครับวันนี้
บาสาธิตขึ้นโทษให้ดู
ไม่ที่เขาบอกว่าเขาจะอนุรักษ์โทนเนี่ยครับน้าหมายรู้สึกว่ามันดีไหมครับ ที่ผอ.เขาบอกว่าเขาจะอนุรักษ์โทนให้โทนเป็นเครื่องดนตรี
ดีครับเพราะว่าผมสนับสนุน เพราะผมจะอนุรักษ์ไว้ให้ถ้าเรามีคนส่งเสริมแบบนี้นะ ผมชอบ
ชอบครับ
เพราะจะได้ประจำของโคราชนะ
น้ำสะอางโสพีอายุ20 ปีความรู้ดีปานกลาง นิสัยของเธอไม่เย่อหยิ่งทำอะไรทำจริงไม่ปล่อยปละละวาง ติดต่อผ่านทางน้องนางต่อผ่านทางน้องนางส่งถึงบริการการชุมทางสื่อสัมพันธ์ แฟนแฟนแฟนอยู่คนละแดนก็เป็นแฟน
ถ้าเราตีโทนสัก500ใบก็คือเมืองเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมืองโคราชนะครับเป็นอัตลักษณ์ ที่ดีและคนโคราชต้องภาคภูมิใจในเรื่องนี้
มาสนุกสนานร่วมกันแล้วก็คนโคราช คนโคราชบ้านเอง มีแต่คนเก่งกาจ จะจัดงานโคราชยิ่งใหญ่เดือนหน้า มากันเถิดเอ่ยมากันที งานครั้งนี้ละเขาจะมี เดือนหน้า พฤศจิกายน ทุกคนขอเชิญให้มา เรามารวมเฮฮา กันในเมืองโคราช ลัดลัดลัดมาได้เมียอยู่โครา ได้เมียละอำเภอกระโทก เอาจนหัวนมตกคนกระโทกโชคชัย เสียงดนตรี ที่ดัง กระเทือนมา
เขียนนะจ๊ะ เขียน ถ้าเองใช้ของนี่ เสมอเนี่ยมันก็
ทุกวันนี้ก็คือโทนนี่ก็คือมีการสืบต่อไหมครับสมัยครับ
ยังไม่มีใครเลยเนี่ย มีผมก็ตาแต่ตาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว อยู่ก็94เลย ไม่มีใครอยากขืนหรอกมีแต่ผมอะขืน แล้วเขามาสั่ง
ไม่มีใครอยากทำ
มีใครอยากทำเขาเลยคนเฒ่าบอกผมว่า อนุรักษ์ของโคราชเอกไว้เดี๋ยวจะลืม คนเฒ่าสั่งไว้อย่างนั้น
แต่ว่าถ้าวันน้ำใหม่ไม่อยู่นี่ก็คือมันยังมีคนจะทำต่อไหมครับ
ไม่มีใครขืน
วัยรุ่นอะไรนี่ไม่มีใครทำ
ตอนแรกผมฝึกขืนมาสองคน
อ๋อฝึกเด็กขึ้นมา
ก็ยังไม่เปี้ย ยังไม่เนียนพอ
เราก็ตีอย่างนี้แบบวนไปวนมาอย่างนี้ครับ ยายครับแล้วก็ตีแบบอย่างนี้แบบจังหวะอย่างนี้แบบวนไปวนมาแค่นี้แหละครับ
จ้า
จะโทนตะ
ไม่มีโซโล่ไม่มีอะไรใช่ไหมครับอย่างนี้
อย่างเดียวจบช็อตเดียวช็อตเดียว
เป็นอย่างนี้ไปจนจบเลย ยายครับเราในปัจจุบันนี้เราจะอนุรักษ์ โทนไว้ได้ยังไงครับยายคิดว่า
ก็จะต้องทำขายที่ให้คนก็เป็นช่างทำ แล้วก็ซื้ออนุรักษ์ไว้
ฝึก เด็ก
จะซื้อมาเด็กรุ่นหลังอนุรักษ์
หมอแบบเราช่วยกันอุดหนุนอะไรอย่างนี้แหละครับ
จ้าช่วยกันอุดหนุนและอนุรักษ์ไว้
พาเล่นอะไร
มันเหมือนกับให้กำลังใจคนทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จ้าให้กำลังใจคน
พูดง่ายคือถ้าบอกว่าไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนทำใช่ไหมครับ
ใช่
รักขึ้นมาแหละผมว่าดีที่สุด คือมันมีวัฒนธรรมต่อเนื่อง
คือเรือใหม่ก็ไม่อยากให้มันสูญหายไป
ครับ
คนโคราชจะต้องมาช่วยกันพัฒนาย้อนกลับไปอนุรักษ์และพัฒนาเรื่องโทนให้เก็บไปนึกถึง ภาพเก่าๆสมัยเราเป็นเด็กคนโบราณนะครับมาเล่นโทนมาลำโทนกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของที่คนโคราชภาคภูมิใจมาในอดีตแต่คนในสมัยปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยได้คิดกันแล้ว
ปัจจุบันมานี่ เราจะหาการตีโทนฟังเสียงสาวๆหรือหนุ่มตีโทน ไม่ค่อยมีนะครับ สิ่งนี้แหละครับที่ผมเป็นห่วงถึงได้ตั้งชมรมกันเนี่ย โทนนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องดึงกลับเอามาส่งเสริมให้เป็นวัฒนธรรมคู่เมืองโคราชเหมือนกับเพลงโคราช นะครับ
พี่ชัยครับทุกวันนี้ก็คือโทนเนี่ยก็คือที่ยังมีการใช้อยู่ในโคราชนี่ก็คือเขาใช้ทำอะไรกันครับ
ก็ถ้าใช้ในปัจจุบันนี้ ก็อาจจะเป็นงานสงกรานต์งาน เข้าพรรษาครับที่ใช้อยู่ก็เป็นเอามาเพื่อความสนุกสนาน งานรื่นเริงแต่ว่ามันอาจจะใช้ได้น้อยลง จากเมื่อก่อนนะครับ
อยากจะให้เราแบบว่าเอามาใช้ทั่วๆไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ในงาน
ใช่ใช่ไม่ต้องใช่ครับ
คือมาตีเล่นในบ้านนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับสังสรรค์มีงานอะไรก็เอาโทนมาใช้เพราะมันก็สร้างความบันเทิงดีกว่าเราประทุกอะครับมีเอาโทนก็มาใช้กันไป งานไหนก็ให้มันมากๆขึ้นไม่ใช่ว่าปีนึงเข้ามาได้ครั้งสองครั้งไงมันก็จะสาบสูญหรือหายไปในอนาคตไง อันนี้ก็ผมก็รุ่นกลางๆก็ยังไม่ค่อยได้เจอเขานะ <laughs> นานๆทีเห็นแต่ถ้ารุ่นหลังของเราไปอีกอะรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนน่ะจะไม่มีโอกาสได้เจอโทนถ้า คุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือตัวเราไม่อนุรักษ์ต่อคนรุ่นใหม่ก็จะไม่เห็นเลยอาจจะเห็นในรูปภาพว่านี่คือโทนแต่เสียงมันล่ะเราอาจจะไปฟังจากการบันทึกเทปหรือแต่ว่าถ้าเราเห็นของจริงเราได้ฟังเสียงผมว่า มันมีความสุขมากกว่า
โทนก็เป็นเครื่องดนตรีของประจำโคราช มีที่ด่านเกวียนที่เดียว
วันนี้ภาพชีวิตได้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโทนโคราช
52พอดี
เครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวโคราช โทนโคราชตกอยู่ในภาวะเฝ้าระวัง เสี่ยงต่อการสูญหาย
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้คนที่สามารถปั้นโทน
22
และขึงโทนได้ เหลืออยู่แค่2 คน แล้วเราจะร่วมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมพื้นถิ่นนี้ได้อย่างไร ผมคิดว่าทุกคนมีคำตอบแล้ว สวัสดีครับ
โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสารอวดทะยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกฟ้า ไม่มองแล้วว่าตัวเหมือนกาทำบินทลาไปเคียงคู่หง โทนเอ้ยโทน